สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับ ก็ฝากกันเหมือนเดิมเรื่องของ Facebook ช่อง YouTube แล้วก็เชียร์มาสะใจครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะครับทั้ง สาม ลิงก์ด้านล่างนะฮะ โอเค มาเริ่มต้นพูดคุยมาสรุปประเด็นเกี่ยวกับสโมสร Manchester United เรากันดีกว่านะครับ ก็ชี้แจงกันเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเรื่องของวันเวลานะ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนบางช่วงของวัน เรื่องของการอัพคลิปนะฮะ ในช่วงนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ เรื่องแรกครับ ก็มีรายงานกันออกมาครับว่าเดวิดมอยนายใหญ่ของทางเวสต์แฮมได้มีการเรียกร้องให้บอร์ดของสโมสรเนี่ยจัดการคว้าตัวสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางของแมนยูเข้ามาร่วมทีมให้ได้นะครับ ตามรายงานระบุเพิ่มเติมนะครับว่าเดวิดมอยเนี่ยเป็นแฟนตัวยงของแม็กโทมิเนแล้วก็เชื่อว่าดีลเนี่ยเป็นดีลที่ตอบโจทย์นะครับ ซึ่งทางเวสต์แฮมเนี่ยจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อดึงนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ ถึงแม้ว่าตัวนักเตะเนี่ยยังแบบไม่มีทีท่าว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ก็ตามนะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่เดวิดมอยต้องการเนื่องจากว่าทางเวสต์แฮมเนี่ยกำลังที่จะเสียดีแคนไบรท์ให้กับทางอาร์เซนอลนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีการมองหามิดฟิลด์รายใหม่เข้ามาทดแทนนะฮะ ในรายของแม็กโทมิเนเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจที่สุดสำหรับเดวิดมอยด้วยนะครับ โอเค ราคาค่าตัวประมาณ สี่สิบ ล้านปอนด์เฟร็ดครับเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่มีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมครับ ตามรายงานล่าสุดโรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่มีความสนใจในการดึงตัวเฟร็ดมิดฟิลด์ของแมนยูเนี่ยไปร่วมทีมไปร่วมงานกับมูรินโญ่อีกครั้งหนึ่งที่อิตาลีในช่วงซัมเมอร์นี้ เฟร็ดลงเล่นไปทั้งหมด ห้าสิบหก เกมครับทุกรายการในช่วงซีซั่นที่ผ่านมาทำไปทั้งหมด หก ประตู หก แอสซิสต์แต่ได้รับการออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพียงแค่ สิบสอง เกมเท่านั้นครับ รวมถึงเป็นตัวจริงแค่นัดเดียวในเกม เอฟ เอ คัพนะฮะ สัญญาของเฟร็ดเหลืออีกเพียงแค่ หนึ่ง ปีเท่านั้นครับ ทำให้เรื่องของการย้ายออกจากแมนยูเนี่ยมันก็อาจเกิดขึ้นได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยที่ทางโรม่าก็ให้ความสนใจแล้วก็ยังมีฟูแล่มที่ให้ความสนใจก่อนหน้านั้นเช่นเดียวกันนะครับ The Athletic ครับมีการระบุออกมาครับว่าท่านชีคยาซิมหรือกลุ่มทุนจากฝั่งกาตาร์ต้องการซื้อสโมสร Manchester United เนี่ยเพื่อเป็นการทำให้ชื่อเสียงของท่านเชคเนี่ยมีความสนใจหรือว่าเป็นที่รู้จักเพิ่มขึ้น แต่มันก็ไม่ได้เป็นความหมายแบบนั้นซะทีเดียวนะ อีกส่วนหนึ่งก็คือท่านเชคเนี่ยเขาก็ชอบสโมสรแมนยูนั่นแหละ แล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของทางสโมสรอีกด้วยนะครับ แหล่งข่าวได้มีการเปิดเผยจากดิแอตแลนติกว่าเขาเนี่ยก็คือท่านเชคเนี่ยชอบที่เป็นเจ้าของสิ่งที่ยอดเยี่ยม ผมเข้าใจได้ว่าทำไมเขาเนี่ยถึงต้องการสินทรัพย์อย่างสโมสร Manchester United หรือว่าทำไม ทางฝั่งกาตาร์โดยท่านเชคยาซิมเนี่ยต้องการซื้อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดให้ได้นะครับเพราะมันจะทำให้คนเนี่ยพูดว่านั่นเป็นของท่านเชคยาซิมนั่นเองนะครับก็เป็นการเพิ่มชื่อเสียงไปอีกระดับหนึ่งด้วยนะครับนะสำหรับเมดิตาเรมี่นะครับศูนย์หน้าตัวเก่าของ เอฟ ซี ปอร์โตที่ช่วงนี้เริ่มที่จะมีข่าวกับแมนยูเพิ่มขึ้นแบบเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่ออกมาจากสื่อโปรตุเกสครับโดยที่ล่าสุดก็มีการโยงแมนยูกับตาเรมี่โดยที่โอกาสเนี่ยมันเพิ่มที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะครับเนื่องจากว่าตาเรมี่เนี่ยด้วยวัย สามสิบ ปีครับราคาค่าตัวของศูนย์หน้าตัวเก่ารายนี้ของ เอฟ ซี ปอร์โตเนี่ยถือว่าไม่แรงเกินไปนะฮะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองมีการเปิดเผยว่าเอริก เทนฮากชื่นชอบชื่นชมเกี่ยวกับคุณสมบัติที่ตาเรมี่มีอีกด้วยนะครับตาเรมี่กดไปแล้ว สามสิบเอ็ด ประตูครับแล้วก็ทำไปทั้งหมด สิบสี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น ห้าสิบเอ็ด นัดทุกรายการนะครับจุดเด่นอื่นๆก็มีเหมือนกันอย่างเช่นการผ่านบอลแล้วก็การที่ไปเพรสแดนบนด้วยนะครับเล่นลูกกลางอากาศได้แบบเป็นอย่างดีนะฮะเพราะฉะนั้นคุณสมบัตินี้ก็เลยมองว่าน่าจะเข้าทางกับระบบการเล่นของเอริก เทนฮากนะฮะแต่ก็มีการมองว่าน่าจะเป็น choice ในเรื่องของตัว rotation ซะมากกว่านะครับถ้าเกิดแมนยูซื้อกันเข้ามานะครับสาเหตุสำคัญครับที่ทำไมแมนยูถึงปล่อยอิทันแรดออกจากทีมทั้งๆที่ดาวรุ่งรายนี้ในระหว่างการยืมตัวก็ทำได้ดีนะฮะอิทันแรดเนี่ยโดนขายออกจากทีมในราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น ปอนด์เท่านั้นเองนะครับไปอยู่กับทางเบอร์มิงแฮมซิตี้แล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์การขายถ้าเกิดเบอร์มิงแฮมเนี่ยขายให้ทีมอื่นในอนาคตอีกด้วยนะครับเจ้าตัวเนี่ยวัย ยี่สิบเอ็ด ปีครับในช่วงเวลาที่ผ่านมา สอง ซีซั่นโดนปล่อยยืมตัวแล้วก็ผลงานดีกับสวอนซีบอร์นมัธแล้วก็ควีนส์ปาร์คเรนเจอร์นะครับแหล่งข่าววงในมีการระบุว่าอิทันแรดถือว่าเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่ดีที่สุดคนหนึ่งนะฮะจากอะคาเดมี่ของทีมนะครับในช่วงเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมานะครับแต่ด้วยเรื่องที่วัยเนี่ยเข้าวัย ยี่สิบเอ็ด ปีแล้วนะครับเจ้าตัวต้องการโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอซึ่งที่แมนยูเนี่ยมันก็มีด่านสำคัญอย่างดาโลที่การันตีได้ว่าจะอยู่กับทีมต่อไปแน่นอนครับเพราะว่าเพิ่งต่อสัญญา ห้า ปีไหนจะมีวันบิซาก้าที่เหมือนกับมาเกิดใหม่อย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นการเบียดตำแหน่งมันก็ค่อนข้างยากแล้วก็ยังมีดาวรุ่งรายใหม่อย่างมาร์คูราโดที่โดนดันขึ้นมาแล้วก็มีแววว่าทางเอริก เทนฮากจะเลือกใช้อีกด้วยทำให้ก็ทางออกที่ที่สุดเนี่ยก็คือการย้ายทีมของอิทันแลนด์นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คืออยู่ต่อไปก็ไม่ค่อยได้รับโอกาสอยู่แล้วนะครับเพราะว่าสล็อตเนี่ยมันเต็มที่แล้วตามรายงานจากสื่อฮอลแลนด์นะครับมีการระบุว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยได้มีการเพิ่มความสนใจผู้รักษาประตูเข้ามาอีกหนึ่งรายนั่นคือจัสตินไบโลนะครับผู้รักษาประตูของเฟนูดนะแล้วก็แมนยูสนใจที่จะดึงเงินเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับช่วงนี้แมนยูก็มีข่าวเชื่อมโยงกับตำแหน่งผู้รักษาประตูหนักหน่อยเนื่องจากว่าอนาคตของเดวิด เดกาเนี่ยก็ยังไม่ชัดเจนนะครับแล้วก็มีข่าวเชื่อมโยงกับอันเดรโอนาน่านอกจากโอนาน่าแล้วทางแมนยูก็สนใจ ไบโลเช่นเดียวกันด้วยนะครับที่เป็นส่วนสำคัญทำให้เฟนูร์ดเนี่ยคว้าแชมป์ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับว่ากันว่าถ้าเกิดแมนยูคิดจะเซ็นเนี่ยก็มีโอกาสที่แมนยูจะเซ็นทั้งไบโลแล้วก็โอนาน่าเข้ามาในช่วงซัมเมอร์นี้ทีเดียวเลยนะฮะเป็นสองผู้รักษาประตูรายใหม่นั่นเองนะครับแต่เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวอะไรต่างๆก็ไม่รู้ว่ารวมกันเนี่ยจะเท่าไหร่กันฝั่งโอนาน่าเองก็ยังเคาะแบบไม่เต็มแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะว่าแมนยูจะพร้อมจ่ายในราคาที่อินเตอร์มิลานต้องการนะครับต้องรอติดตามกันแต่ยืนยันว่าแมนยูสนใจทั้งคู่ครับทั้งโอนาน่าแล้วก็ไบโลนะฮะซึ่งเป็นผู้รักษาประตูหรือว่านักเตะที่คุ้นเคยกับเอริกเทนฮากมาเป็นอย่างดีเพราะว่าไบโลก็อยู่ในลีกฮอลแลนด์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นผ่านตาแน่นอนนอกเหนือจากนั้นครับทางสื่ออังกฤษได้มีการเอาสถิติการออกบอลของผู้รักษาประตูแต่ละคนที่แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยมาเปรียบเทียบกันนะฮะซึ่งเดี๋ยวเรามารับฟังกันนะครับโดยที่ที่ผ่านมาครับเอริกเทนฮากเนี่ยเคยร่วมงานกับผู้รักษาประตูหลายคนครับอย่างเลโอโปรซิงเกเล่นะครับซึ่งเป็นผู้รักษาประตูของบาเยิร์นทีมสำรองนั่นเองนะครับที่เคยร่วมงานกันกับเอริกเทนฮากแล้วก็ต่อมาตอนที่เอริกเทนฮากไปคุม Go Ahead Eagles แล้วก็ เอฟ ซี Utrecht เนี่ยนะฮะไปทำงานที่นั่นเนี่ยก็เคยร่วมงานกับนิกมาสแมนนะครับแล้วก็ขยับขึ้นมาครับก็มีไปร่วมงานกับโรบินลุยสเตอร์นะครับแล้วก็มีดาวิดเยนเซ่นของ เอฟ ซี Utrecht นั่นเองนะครับพอมาคุม อาแจ็กเนี่ยนะครับก็ได้มีการร่วมงานกับเลมสโกพาสเวียนะครับซึ่งพาสเวียเนี่ยนะฮะก็ก่อนที่เอริกเทนฮากเนี่ยจะแยกทางกับอาแจ็กก็ยังคงเป็นตัวหลักหรือว่าทางเทนฮากเรื่องใช้อยู่นะครับเนื่องจากว่ามันมีช่วงหนึ่งที่โอนาน่าเนี่ยโดนแบนกันไปนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าพอพูดถึงโอนาน่าก็ยังมีโอนาน่าอยู่นะฮะที่ทางเทนฮากเคยร่วมงานด้วยนะครับนี่คือผู้รักษาประตูตัวหลักที่เทนฮากเคยร่วมงานหรือว่าเคยเลือกใช้นั่นเองนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาที่รับหน้าที่เป็นกุนซือในทีมต่างๆนะครับโดยที่คนแรกครับก็คืออันเดรโอนาน่าซึ่งอันเดรโอนาน่าเนี่ยก็กำลังมีข่าวอย่างหนักกับแมนยูในช่วงเวลานี้นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการพูดคุยกันอยู่นะครับทุกคนได้เห็นฟอร์มการเล่นการออกบอลของโอนาน่ามาแล้วในเกมที่อินเตอร์มิลานพบกับซิตี้นี่คือแบบชัดเจนเลยนะฮะยกตัวอย่างหนึ่งเกมพอนะครับแล้วก็ในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปทางอันเดรโอนาน่าเนี่ยนะครับมีการออกมาสัมผัสบอลบริเวณไหนบ้างเดี๋ยวผมจะทำแบบเรื่องของ tactic board ให้ดูแล้วกันนะครับโอนาน่าเป็นสีน้ำเงินแล้วกันนะฮะบริเวณที่โอนาน่าสัมผัสบอลเนี่ยก็มีดังต่อไปนี้นะครับนั่นก็คือบริเวณในกรอบแน่นอนผู้รักษาประตูทุกคนมีเรื่องของสถิติการสัมผัสบอลในกรอบเยอะอยู่แล้วนะฮะไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับเนี่ยตรงนี้ก็ประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ ตรงกลางประมาณ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือด้านข้างก็ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นอกกรอบมีไหม ก็มีเหมือนกันนะครับบริเวณนี้จะมีประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ บริเวณนี้ก็มีเหมือนกัน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บริเวณนี้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็มีออกไปบริเวณเนี้ยบริเวณใกล้ๆกลางสนามเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันก็ถือว่าแสดงให้เห็นว่าอย่างน้อยๆเนี่ยก็กล้าที่จะออกมานะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่าเยอะแล้วนะต้องบอกอย่างนั้นนะครับมันก็เลยเป็นอะไรที่พอทุกคนได้ฟังแล้วเนี่ยอาจจะแบบเฮ้ยมันเสี่ยงเกินไปหรือเปล่ามาเล่นในอังกฤษเนี่ยสุ่มเสี่ยงไปไหมอะไรประมาณนั้นครับแต่ว่ามันเป็นสไตล์แล้วก็สิ่งที่เอริก เทน ฮากต้องการเนาะแล้วก็ผู้รักษาประตูแบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยเขาก็มีความมั่นใจอยู่แล้วในการเรื่องของการที่ออกมาเล่นบอลนะครับแต่อาจจะไม่ได้บ่อยครั้งหรอกนะครับส่วนใหญ่ก็อยู่บริเวณนี้อยู่แล้วประมาณนี้นะฮะแล้วก็การออกบอลของอันเดโอนานะครับมีความแม่นยำถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมไปถึงการออกบอลไปทั้งหมด สามร้อยยี่สิบเก้า ครั้งนะครับสำเร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ครั้งไม่สำเร็จ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ครั้งนะครับการออกบอลของอเดโอนาก็จะหลากหลายนะฮะทั้งด้านข้างนะครับซ้ายขวาตรงกลางก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็ลึกสุดก็บริเวณนี้ประมาณนี้ตำแหน่งของพวกศูนย์หน้าหรือว่าตัวรุกก็มีเหมือนกันนะฮะนี่คือความหลากหลายในเรื่องของการออกบอลของทางโอนาน่าแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการออกบอลด้านข้างมากกว่านะครับมากกว่าที่จะเป็นตรงกลางซึ่งตรงกลางหรือว่าระยะไกลเนี่ยโอนาน่าจะเริ่มมีความที่ไม่ค่อยแม่นยำแล้วนะฮะแม่นยำที่สุดก็คือบริเวณนี้นะครับเกือบเกือบถึงครึ่งสนามนั่นเองนะฮะจะมีความแม่นยำเป็นอย่างมากนะครับส่วนสถิติที่มีการบล็อกบอลนอกกรอบเขตโทษเนี่ยมีไหมต้องบอกว่าโอนาน่าออกมาเล่นบอลนอกกรอบเขตโทษได้ครับแต่ว่าเรื่องของการออกมาบล็อกบอลนอกกรอบเขตโทษเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นนะฮะจากสถิติในช่วงซีซั่นที่ผ่านมานะครับจุดนี้ต้องแยกกันนะออกมาเล่นบอลออกมาออกบอลถ่ายบอลนอกกรอบเขตโทษแบบมีบริเวณนี้นะฮะแต่เรื่องของการวิ่งออกมาเคลียร์บอลนอกกรอบเนี่ยที่หลุดเข้ามาใกล้เข้าสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยโอนาน่าจะไม่มีนะฮะส่วนผู้รักษาประตูคนต่อมาครับก็คือเดียโก้คอสตานะครับเดียโก้คอสตาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้รักษาประตูนะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับ Manchester United เช่นเดียวกันนะครับคอสตาครับจะมีเรื่องของสถิติการเล่นนอกกรอบเขตโทษไหมการออกมาสัมผัสบอลนอกกรอบเขตโทษไหมก็มีเหมือนกันคล้ายๆกับอันเดโอนาเลยนะฮะบริเวณในกรอบเนี่ยนะครับชัดเจนว่าผู้รักษาประตูแต่ละคนเนี่ยมีเท่ากันอยู่แล้วนะฮะประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องปกติที่ผู้รักษาประตูจะออกมารับบอลบริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้หรือว่าบริเวณกลางสนามที่เยอะเป็นประจำแต่จุดสำคัญก็คือบริเวณนอกกรอบเคยออกมาสัมผัสไหมก็มีนะประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บ้างบริเวณนี้นะครับหรือว่า สองเปอร์เซ็นต์ บริเวณนี้ก็คล้ายๆกับวิธีออกมาสัมผัสบอลหรือว่าเปอร์เซ็นต์การสัมผัสบอลนอกกรอบเท่ากับคล้ายๆกับทางอาเดโอนาแล้วกันนะครับในจุดเรื่องของการสัมผัสบอลแต่ในรายของเดียโก้คอสตาจะมีจุดที่เด่นกว่าทางอันเดโอนาในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปเนี่ยก็คือเรื่องของการออกมาบล็อกบอลนอกกรอบเขตโทษนะฮะที่คอสตาจะทำได้บ่อยครั้งนะครับโดยที่ทำไปทั้งหมดเนี่ยแปดครั้งด้วยกันนะครับมันเป็นคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งที่ทางคอสตามีนั่นเองนะครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับก็คือ เรื่องของการออกบอลนั่นเอง เปอร์เซ็นต์การออกบอลเนี่ยความแม่นยำมีถึง สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะสำหรับเดียโก้คอสตาออกบอลไปทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบสาม ครั้งนะครับสำเร็จ สองร้อยสี่สิบสอง ครั้ง แล้วก็ไม่สำเร็จ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งนะครับโดยคอสตาจะมีการออกบอลที่ส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ที่บริเวณด้านข้างตัวริมเส้นแบ็กซ้ายแบ็กขวาริมเส้นซ้ายริมเส้นขวาตรงกลางเนี่ยออกบอลค่อนข้างเยอะเหมือนกันแต่ว่าจะผิดพลาดค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะฮะก็ดูตามสกอร์เมาส์แล้วกันนะฮะผมจะชี้ให้ดูนะครับบริเวณนี้นะฮะบริเวณนี้ทางคอสตาออกบอลได้ดีนะครับแต่ว่าพอบริเวณนี้คอสตาก็มีออกบอลได้ดีเหมือนกันในระดับหนึ่งแต่ก็มีข้อผิดพลาดหรือออกบอลเสียเยอะเหมือนกันนะครับจากสถิติที่ได้เห็นนะฮะแล้วก็มีการออกบอลในพื้นที่ประมาณแนวรุกตัวริมเส้นอย่างเงี้ยนะครับก็ออกบอลได้เหมือนกันนะครับรวมไปถึงตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยก็มีการออกบอลถึงเหมือนกันนะครับแต่อย่างที่บอกกันไปครับพอออกบอลเข้าสู่ตรงกลางเนี่ยคอสตาจะมีความผิดพลาดเยอะจริงๆนะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริเวณนี้นะครับด้านข้างบริเวณแบบแถวๆกลางสนามหรือในส่วนใกล้ๆกรอบสี่เหลี่ยมบริเวณแบ็คขวาแบ็คซ้ายเนี่ยจะแม่นนะครับรายนี้ก็จบกันไปสำหรับเดียโก้คอสตารายที่สองนะครับรายต่อมาครับเป็นในรายของเดวิดรายาที่มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูเช่นเดียวกันนะครับเดวิดรายาครับจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการออกมาเล่นบอลนอกกรอบที่ดีหรือว่าโดดเด่นมากกว่าทางคอสตาแล้วก็ทางโอนาน่าเป็นอย่างมากนะครับโดยที่เปอร์เซ็นต์ที่มีการเคาะกันออกมาเนี่ยนะครับสำหรับเดวิดรายาเนี่ยนะฮะในกรอบเนี่ยเล่นเยอะอยู่แล้วนะฮะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ บริเวณนี้นะครับถัดขึ้นมาก็มีการออกมาเล่นบอลได้นะครับบริเวณนี้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณนี้ สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถัดขึ้นไปประมาณนี้ก็มีให้เห็นเหมือนกันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บริเวณนี้ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ เออแล้วก็ทางฝั่งนี้ก็มีให้เห็นเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ทางเดวิดรายาจะออกมาเล่นในตำแหน่งฝั่งขวานะซะเยอะนะครับบริเวณเนี้ยจะมีให้เห็นเลยฮะอย่างละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับบริเวณแบบเกือบๆกลางสนามเนี่ยนะฮะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ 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 ประมาณนี้นะครับดูตามสกอร์เมาส์ให้แบบชัดเจนนะมันก็เลยเป็นการแสดงให้เห็นว่าทางรายาเนี่ยมีคุณสมบัติเรื่องของการออกมาสัมผัสบอลนอกสนามค่อนข้างเยอะนะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การสัมผัสบอลส่วนใหญ่เนี่ยมันดูที่จะโดดเด่นมากกว่าสองรายที่เพิ่งบอกกันไปก็คือคอสตาแล้วก็ทางโอนาน่าด้วยนะครับแต่มันก็จะมีความเสี่ยงที่จะต้องแลกถูกไหมฮะอ่ะในจุดนี้ของทางรายานะส่วนเรื่องของการออกมาบล็อกบอลนอกกรอบเขตโทษก็มีเหมือนกันถึงสามครั้งครับจากสถิติในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะครับมีให้เห็นเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับสำหรับเดวิดรายาการออกบอลรายาโหดมากๆครับความแม่นยำอยู่ที่ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับการออกบอลทั้งหมด เก ก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้งนะครับสำเร็จ สี่ร้อยสิบ ครั้ง ไม่สำเร็จ ห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้ง รายาออกบอลได้แบบทุกรูปแบบครับ ไม่ว่าในส่วนไหนของทางสนามนะครับ ขวาในระดับพื้นที่แบ็กซ้ายแบ็กขวาได้ ริมเส้นก็ได้ ตรงกลางก็ได้นะครับ มิดฟิลด์ตัวกลางก็ได้ ริมเส้นฝั่งขวาก็ได้ ตัวรุกฝั่งขวาได้ ตัวรุกฝั่งซ้ายก็ได้ กองหน้าก็ได้ครับ เราได้เห็นการออกบอลยาวให้กับอีวานโทนี่บ่อยครั้ง นั่นคือคุณสมบัติที่เราได้เห็นแล้วนะครับว่ารายามีการออกบอลที่แม่นยำนะฮะ แต่ว่ามันก็แลกมากับการที่ออกบอลเสียเยอะเหมือนกัน แต่มันก็แสดงให้เห็นถูกไหมครับว่ารายาออกบอลได้หลายทิศทาง สั้นยาวกลาง ซ้ายขวา กองหน้า ริมเส้นฝั่งขวา ริมเส้นฝั่งซ้าย กองกลางตัวกลางได้ทุกตำแหน่งนะฮะที่รายาจะออกบอลนะครับ ส่วนคนสุดท้ายนะครับที่เอามาพูดถึงกันนั่นก็คือจัสตินไบโลนะครับที่เพิ่งมามีข่าวกับแมนยูวันสองวันนี้เองนะฮะของทางเฟนูนี่แหละนะครับคนนี้นะครับก็จะมีสถิติเรื่องของการออกมาเล่นบอลนอกกรอบเหมือนกันนะฮะคล้ายๆกับทางคอสตาแล้วก็ทางฝั่งของอันเดรวาน่านะครับออกมาเล่นบอลบริเวณคล้ายๆกันเลยนะฮะแต่จะไม่เยอะเท่ากับทางฝั่งของรายาที่ออกมาบริเวณในกรอบแดนของตัวเองเยอะขนาดนั้นนะฮะจะไม่เท่ากันนะครับจะไม่เท่ากับรายารายาเนี่ยคือสถิติออกมาเล่นนอกกรอบในแดนของตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะนะฮะซึ่งในรายของไบโรเนี่ยนะครับก็จะมีการออกมาบล็อกบอลนอกกรอบถึงสี่ครั้งด้วยกันครับในช่วงซีซั่นที่เพิ่งจบไปนะฮะแล้วก็เรื่องของการออกบอลนะครับความแม่นยำมีถึง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ ออกบอลมาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบห้า นะครับสำเร็จ หนึ่งร้อยเจ็ด ครั้งแล้วก็ไม่สำเร็จ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ครั้งอาจจะออกบอลเปอร์เซ็นต์เนี่ยไม่เท่ากับพวกแบบสามตัวเลือกด้านบนแต่ถือว่าสถิติเนี่ยใช้ได้นะแล้วก็ความแม่นยำเนี่ยอาจจะแบบสู้พวกแบบสามคนด้านบนไม่ได้ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดแบบจัดแรงค์หรือว่าความน่าสนใจของไบโลเนี่ยเชื่อกันได้ว่าเอริกเทนฮากน่าจะมองว่าไบโลเนี่ยเป็นตัวเลือกแบบรองลงมาจากพวกแบบรายาโอราน่าหรือว่าคอสตานั่นเองนะครับคือเป็นตัวเลือกที่แบบอยู่ใน choice แบบพอใช้ได้อะไรประมาณนั้นมากกว่านะครับโอเคนี่คือสี่ผู้รักษาประตูที่แมนยูกำลังมีข่าวนะครับซึ่งทีนี้นะครับตอนนี้แมนยูกำลังมีข่าวกับอันเดรวาน่านะครับสาเหตุสำคัญที่ผมมองว่าเอริกเทนฮากเลือกโอนาน่าเนี่ยเนื่องจากว่าโอนาน่าเนี่ยมีความคุ้นเคยนะครับมีความคุ้นเคยกับรูปแบบการเล่นของทางเอริกเทนฮากมากกว่านะครับสาเหตุสำคัญที่ทำไมรายาก็น่าสนใจสถิติดีกว่าแต่ทำไมไม่เลือกรายาส่วนหนึ่งก็คือเรื่องนี้แหละก็คือโอนาน่าเคยร่วมงานกับเทนฮากมาแล้วรู้มือกันมาเป็นอย่างดีมีวิธีการใช้งานโอนาน่าเองก็รู้จักเทนฮากว่าเทนฮากต้องการอะไรนะครับสังเกตดูได้เลยครับว่าเทนฮากมักจะเลือกนักเตะที่เป็น choice เบอร์หนึ่งเนี่ยคือนักเตะที่เขาเนี่ยเคยผ่านตามาแล้วก็บางคนเนี่ยเคยร่วมงานกันมาก่อนนะครับเราได้เห็นมาแล้วจากสองตลาดที่ผ่านมาซัมเมอร์ก็มี มาเลเซียนะครับมีในรายของแอนโทนีมาร์ติเนสอะไรประมาณนั้นที่เน้นเรื่องของการรู้จักกันมาเป็นอย่างดีกลางซีซั่นยังมีการดึงวาเวคอร์สกันเข้ามาถูกไหมครับแล้วก็ซัมเมอร์นี้เมสันเมาส์ผ่านตามมาแล้วก็เคยอยากได้ตอนที่อยู่กับทางอาแจกก็ชื่นชอบแล้วก็ในรายของโอนาน่าก็จะเป็นอีกหนึ่ง choice ที่มองได้ว่าใช้เรื่องของความคุ้นเคยก็เลยเป็นเหตุว่าทำไมทางเอริกเทนฮากถึงเลือกโอนาน่าว่าเป็น choice เบอร์หนึ่งในเรื่องของการเสริมตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับเหนือทางเดวิดรายาที่มีข่าวออกมาก่อนนั้นแล้วก็เหนือทางคอสตาด้วยเช่นเดียวกันนะครับส่วนในรายของคอสตาผมว่าเหตุผลหลักๆที่เทนฮากไม่เอาทั้งๆที่มีข่าวอย่างหนักอาจจะเป็นเพราะว่าค่าตัวที่ค่อนข้างแพงนั่นเองนะครับที่ เอฟ ซี ปอร์โตเพิ่งต่อสัญญาด้วยแล้วก็มีค่าฉีกสัญญาค่อนข้างสูงนะครับแมนยูมีงบจำกัดก็เลยปัดไปก่อนนะครับในตัวเลือกรายนี้นะฮะส่วนเดวิดรายาเป็นหนึ่งในรายชื่อที่เคยมีข่าวหนักมากๆนะครับแล้วก็รายาเนี่ยน่าสนใจตรงที่ว่าดึงกันเข้ามาไม่ต้องปรับตัวด้วยนะครับสถิติโดดเด่นกว่าผู้รักษาประตูรายอื่นๆที่ผมได้มีการเปรียบเทียบไปนะครับแต่ส่วนสำคัญก็คืออย่างที่ผมบอกกันไปครับถ้าเลือกได้หนึ่งคนเทนฮากก็ต้องเลือกโอนาน่าก่อนอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเป็นคนคุ้นเคยกันนะครับถึงแม้ว่าทางเดวิดรายาจะน่าสนใจมากก็ตามนะครับในส่วนของจัสตินไบโลผมเพิ่งอธิบายไปนะครับว่ารายเนี่ยน่าจะเป็น choice ที่รองลงมาถ้าเกิดโอนาน่าไม่สำเร็จหรือว่าตัวเลือกหลักๆไม่สำเร็จก็จะมาลงเอยที่ผู้รักษาประตูรายนี้แทนนะครับโอเคประมาณนี้นะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจครับแฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ